ต้องพลิกผันอีกครั้งหนึ่ง ควอนตัมลีปเป็นก้าวเล็กที่สุดที่เกิดขึ้นในธรรมชาตินะครับแต่ว่ามันกลับเป็นก้าวที่มีความยิ่งใหญ่ในด้านความคิดมนุษย์เรา ซับอะตอมิกหรือว่าอนุภาคต่างๆในอะตอมอย่างเช่นอิเล็กตรอนจะเคลื่อนที่จากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งโดยปราศจากการครอบครองพื้นที่ระหว่างนั้นนะครับ สิ่งที่เป็นไปไม่ได้ในโลกธรรมดา แต่กลับเป็นเรื่องปกติในเรื่องของอะตอม ในโลกของซับอะตอมิก อะตอมและส่วนประกอบอื่นๆเป็นไปตามกฎที่แตกต่างของกฎของสสารขนาดใหญ่โดยสิ้นเชิง นักวิทยาศาสตร์ชาวเยอรมันชื่อว่าแม็กซ์พลังค์เรียกกฎหมายนี้ว่าทฤษฎีควอนตัม มันคือการค้นพบครั้งยิ่งใหญ่ถัดไปของเราครับ
ทฤษฎีควอนตัมเกิดขึ้นราวยุค 1900 เพราะว่าเกิดวิกฤตกับการทำงานด้านฟิสิกส์อย่างหนักนะครับ
วิกฤตเหรอครับ
ใช่ครับ มีการค้นพบปรากฏการณ์ใหม่ที่ละเมิดกฎของนิวตัน ยกตัวอย่างเช่น มาดามคูรีปรับปรุงสิ่งที่เรียกว่าเรเดียม เรเดียมมีคุณสมบัติวิเศษในการเรืองแสง พลังงานเกิดขึ้นจากความว่างเปล่า อนุภาคเกิดจากความว่างเปล่า สิ่งนั้นจึงละเมิดการประหยัดพลังงาน เพราะว่าพลังงานเกิดขึ้นจากความว่างเปล่า ในยุค 1900 คนคิดว่าพลังงานเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง คุณสามารถตัดไฟฟ้าหรือแม่เหล็กได้ ตัดให้มันเล็กลงได้เรื่อยๆ จนไม่รู้จบ ในยุค 1900 แม็กซ์พลังค์นักฟิสิกส์ผู้ยิ่งใหญ่ก็กล้าที่จะบอกว่าพลังงานเกิดขึ้นเป็นกลุ่มเรียกว่าควอนตา
ทำไมเขาพูดแบบนั้นล่ะครับ
เพราะถ้าคุณสันนิษฐานว่าแสงมาเป็นกลุ่มก้อนแบบนี้ คุณจะสามารถอธิบายปรากฏการณ์ต่างๆ ที่เราเห็นในระดับพื้นฐาน ในระดับอะตอมได้ว่ามันมีผลมาจากควอนตัม พลังงานเกิดขึ้นเป็นกลุ่มก้อน และยังหมายความว่าสสารมีคุณสมบัติเหมือนคลื่นอีกด้วยครับ
เราถึงเรียกมันว่ากลไกควอนตัมอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ แต่มันไม่ใช่วิธีที่สร้างโลกขึ้นมาหรอกนะครับ อะตอมก็เหมือนกับลูกโบลิ่ง ลูกโบลิ่งจะมีคุณสมบัติเหมือนคลื่นได้ยังไงกัน ในปี 1925 เออร์วิน ชโรดิงเจอร์ นักฟิสิกส์ชาวออสเตรียน เขียนสมการคลื่นที่กำหนดอิเล็กตรอนในที่สุด นี่คือความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ที่สุดอย่างหนึ่งของสติปัญญามนุษย์ เมื่อจู่ๆเราก็มองเข้าไปในอะตอมได้สำเร็จครับ
เรากำลังพูดถึงว่าอะตอมคือคลื่นอะตอมคืออนุภาค แต่ว่ามันก็มีความไม่แน่นอนอยู่ในตัวของมันเองด้วยใช่ไหมครับ
ใช่แล้วครับ จากนั้นไม่กี่ปีต่อมาแม็กซ์บอร์นเพื่อนร่วมงานของอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ก็สามารถสร้างก้าวกระโดดครั้งใหญ่ คำถามคือหากสสารเป็นคลื่น แล้วอะไรล่ะที่ทำให้เกิดคลื่น แม็กซ์บอร์นบอกว่าสิ่งที่ทำให้เกิดคลื่นคือโอกาสของการหาตำแหน่งของมันณจุดใดจุดหนึ่ง
อ๋อ
เราเคยตั้งปัญหาให้นักศึกษาปริญญาโทคำนวณนะครับ โอกาสที่คุณจะสลายร่าง และรวมร่างใหม่ที่อีกด้านของกำแพงอิฐ มันแปลกไหมครับ คุณจะตื่นขึ้นในเช้าวันหนึ่งแล้วไปโผล่ที่ดาวอังคารได้ยังไง คุณจะเข้านอนแล้วไปตื่นที่ดาวพฤหัสได้ยังไง มันอาจจะบ้า แต่คุณคำนวณโอกาสของสิ่งที่เกิดขึ้นได้ครับ
ก็คงจะต่ำหน่อยนะ
ต่ำมากเลยครับ คุณต้องรอนานมาก มากกว่าช่วงชีวิตหนึ่งของเอกภพ แต่สำหรับอิเล็กตรอนแล้วมันเกิดขึ้นตลอดเวลา นั่นคือสิ่งที่เราเรียกว่าอิเล็กทรอนิกส์